ประมวลภาพกิจกรรม ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 วันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 นายจีรศักดิ์ บริบูรณ์ สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมโครงการประชุมการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสู่ความเข้มแข็ง วันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง จัดประชุมข้าราชการ พนักงานและลูกจ้างในสังกัดครั้งที่ 11/2565 และมอบเกียรติบัตร นักส่งเสริมดีเด่น และพนักงานราชการดีเด่น ประจำปี พุทธศักราช 2564 ระดับหน่วยงาน วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นายจีรศักดิ์ บริบูรณ์ สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าแนะนำ ส่งเสริมการพัฒนาอาชีพ และการตลาดในพื้นที่โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาล ชุมชนบ้านหาดทรายดำ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 นายจีรศักดิ์ บริบูรณ์ สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมรับชมการประชุมชี้แจง เพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินการตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 นายจีรศักดิ์ บริบูรณ์ สหกรณ์จังหวัดระนอง เป็นประธานเปิดโครงการประชุมซักซ้อมการตรวจการสหกรณ์ ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากอดีตสหกรณ์จังหวัดกระบี่ มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ในการตรวจการสหกรณ์ วันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 ร่วมพิธีวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะ เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง วันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานระบบการส่งเสริมสหกรณ์ CPS ควบคู่กับรายงานผลการปฏิบัติงานผ่านระบบบันทึกการแนะนำส่งเสริมสหกรณ์ต่อกลุ่มเกษตรกร วันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 นายจีรศักดิ์ บริบูรณ์ สหกรณ์จังหวัดระนอง ร่วมประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดระนอง และร่วมพิจารณาเห็นชอบการขออนุญาตใช้ที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน วันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 นายจีรศักดิ์ บริบูรณ์ สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ เข้าร่วมรับการอบรมการใช้ระบบบันทึกการแนะนำส่งเสริมสหกรณ์ต่อกลุ่มเกษตรกร CPS วันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง จัดประชุมคณะทำงานการส่งเสริมพัฒนาอาชีพ และการตลาดในพื้นที่โครงการจัดที่ดินทำกิน ให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาลจังหวัดระนองครั้งที่ 1 วันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 ประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดระนอง ที่ประชุมได้พิจารณาอนุมัติเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์โครงการเพิ่มศักยภาพการดำเนินธุรกิจรวบรวมกาแฟในสถาบันเกษตรกร ให้แก่สหกรณ์การเกษตรสุพนิมิตกระบุรีจำกัดจำนวน 5 ล้านบาท วันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการดำเนินการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ไตรมาส 1 วันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ ครั้ง 5/2565 และเข้าร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ อำเภอกระบุรี ครั้งที่ 5/2565 วันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 นายจิรศักดิ์ บริบูรณ์ สหกรณ์จังหวัดระนอง ร่วมพิธีมอบหญ้าอาหารสัตว์พระราชทาน และถุงยังชีพสำหรับสัตว์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ในพื้นที่อำเภอกระบุรี และกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพสู่การพึ่งตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การกระจายผลผลิตส้มโอสหกรณ์การเกษตรอัมพวาจำกัด ช่วยเหลือเกษตรกร จังหวัดสมุทรสงคราม จำนวน 3 ตัน 1,500 ลูก กระจายในพื้นที่จังหวัดระนอง
ประชุมคณะกรรมการดำเนินการตรวจเยี่ยม แนะนำสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรต่างๆ ดังนี้ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อกระบุรี และสหกรณ์กองทุนสวนยางคอค่อนกระจำกัดวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 สหกรณ์บริการผู้ใช้น้ำเกาะพยามจำกัด และกลุ่มเกษตรกรทำสวนบางแก้ว วันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 สหกรณ์การเกษตรกระบุรี จำกัด และสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดระนองจำกัด วันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 กลุ่มเกษตรกรทำสวนจอปรอ และสหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินป่าน้ำขาวจำกัด วันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 สหกรณ์กองทุนสวนยางจอปร3จำกัด และกลุ่มเกษตรกรทำสวนปากจัด วันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ระนองจำกัด วันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 สหกรณ์ชาวสวนกาแฟเปอร์จำกัด วันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 กลุ่มเกษตรกรทำสวนยางสกยบ้านฝายคลองน้ำจืด ประชุมใหญ่สามัญประจำปีสหกรณ์ วันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดระนองจำกัด 5 พฤศจิกายน 2565 สหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลระนองจำกัด วันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 สหกรณ์บริการเดินเรือหมู่เกาะอันดามันจำกัด เพื่ออนุมัติงบการเงิน ณ วันเลิกสหกรณ์ตามมาตรา 80 พระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช 2542 วันที่ 26 พฤศจิกายน 2565 สหกรณ์ออมทรัพย์ภูระนองจำกัด วันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 ประชุมใหญ่วิสามัญสหกรณ์การเกษตร ในเขตปฏิรูปที่ดินป่าน้ำขาวจำกัด ตรวจสอบกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์ คณะผู้ตรวจการสหกรณ์ทั้ง 4 คณะ เข้าตรวจสอบกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์ต่างๆ ดังนี้ คณะผู้ตรวจการสหกรณ์ ชุดที่ 1 สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานราชการจังหวัดระนองจำกัด และร้านสหกรณ์โรงพยาบาลระนองจำกัด คณะผู้ตรวจการสหกรณ์ ชุดที่ 2 สหกรณ์การเกษตรสุพนิมิกบุรีจำกัด และสหกรณ์ออมทรัพย์ 125,200 จำกัด คณะผู้ตรวจการสหกรณ์ชุดที่ 3 สหกรณ์บริการผู้ใช้น้ำเกาะพะยามจำกัด คณะผู้ตรวจการสหกรณ์ ชุดที่ 4 สหกรณ์รถยนต์โดยสารระนองจำกัด และสหกรณ์การเกษตรสุขสำราญจำกัด
วิทยากรภายใต้โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ในหัวข้อ การรวมกลุ่มเกษตรกร และการบริหารจัดการกลุ่มวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 กลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียน หมู่ 6 ตำบลจอปร วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 เกษตรแปลงใหญ่พึ่งพรม หมู่ที่ 3 ตำบลปากน้ำ วันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 เกษตรกรแปลงใหญ่กาแฟ ณ แปลงเกษตรกรต้นแบบ หมู่ที่ 1 ตำบลหาดส้มแป้น